สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมก็พามาชมนะคะ ต้นกุยช่ายของแม่ไหมนะคะ ที่ปลูกเอาไว้นะคะ ก็นานแล้วค่ะนี่ค่ะดอกสวยนะคะ เริ่มแก่แล้วค่ะ เห็นไหมเห็นเมล็ดดำๆไหมคะนี่ แม่ไหมจะมาเก็บนะคะ เอาไปตากแดดไว้ไปทำเมล็ดพันธุ์ต่อไปค่ะ นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ปลูกนิดเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ แม่ไหมจะย้ายไปปลูกลงดินนะคะ จะไม่ปลูกในกระถางแล้ว จะปลูกลงดินเลยค่ะ เพื่อให้เขาได้มีการเติบโตแล้วก็ขยายกอได้เต็มที่นะคะ เพราะว่าแม่ไหมคิดว่าน่าจะเยอะมากแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่าต้นเมื่อเมื่อก่อนแม่ไหมปลูกได้แค่หลุมละต้นเองนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์นี้คือน้อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ มีทั้งเมล็ดที่แก่ๆแล้วนะคะ แม่ไหมก็จะลองเพาะขยายจากเมล็ดด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาหน่อเนี้ยไปปลูกที่สวนด้วยนะคะ ก็จะทำให้แม่ไหมเนี่ยเริ่มมีต้นพันธุ์นะคะ แล้วก็ใบของเขาเนี่ยแม่ไหมก็กะว่าจะเอาทำขนมกุ้ยช่ายนะคะ เพราะว่าที่อยากปลูกกุ้ยช่ายนะคะ ก็เพราะว่าเป็นคนชอบกินขนมกุ้ยช่ายค่ะ ก็เลยปลูกดีกว่านะคะ เผื่อว่าจะมีโอกาสได้ทำขาย คิดแค่นี้ละค่ะ เพราะว่าถ้าอยากอะไรชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะจะต้องปลูกในสิ่งนั้นนะคะ เพื่อจะเป็นการลดต้นทุนนะคะนะ ให้แล้วอีกอย่างเผื่อเราจะได้ขายให้ลูกค้าได้ปริมาณที่มากขึ้น เพราะเรามีวัตถุดิบนะคะ แม่ไหมก็ค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะย้ายไปที่สวนแล้ว นี่ปลูกได้ประมาณหกเดือนแล้วนะคะ เนี่ยออกดอกเต็มเลยค่ะ ไม่มีใครเก็บดอกกินเลยนะคะ เนี่ยบอกให้ข้างๆบ้านเก็บก็ไม่มีคนเก็บเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องปล่อยให้เมล็ดเขาแก่ไปอย่างไงนะคะ แม่ไหมก็จะค่อยๆดึงนะคะ ต้นที่แก่ๆออกนะคะ เดี๋ยวจะไปเตรียมแปลงนะคะ แล้วก็เตรียมย้ายไปปลูกในช่วงฤดูหนาวนี่แหละค่ะ จะย้ายไปปลูกที่นั่นทั้งหมดเลยนะคะ อืม ปลูกง่ายค่ะ โตเร็วด้วยนะคะ จริงๆดอกเขาเนี่ยออกดอกเยอะนะคะ แล้วก็บอกให้คนเก็บกินนะคะ ไม่มีใครเก็บเลยค่ะ แม่ไหมก็ไม่เก็บนะคะ ก็เลยว่าเออ งั้นงั้นก็ปล่อยเอาเมล็ดพันธุ์เลยนะคะ เพราะว่าก็หายากเหมือนกันค่ะ ไปซื้อเคยซื้อมาเพาะแล้วก็ไม่เกิดนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวลองเอาที่เก็บไว้นะคะ ตากแดดนะคะ แล้วก็มาเพาะพันธุ์ดูนะคะ เผื่อจะได้นะคะ นี่แม่ไหมก็กำลังจะเก็บเลยค่ะ เหมือนเก็บดอกไม้เลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ที่ปลูกมานี่นะคะ โรคและแมลงน่ะไม่มีมารบกวนเลยนะคะ แม่ไหมไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะคะ นอกจากปลูกตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ให้น้ำเขาปกติแค่นั้นเองค่ะ ก็ปล่อยแบบนี้มาเรื่อยเลยนะคะ ไม่ได้บำรุงอะไรเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ปลูกง่ายค่ะ ง่ายมากๆด้วยนะคะ จริงๆกุ้ยช่ายเนี่ยมีประโยชน์นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปทำอาหารได้ด้วยนะคะ มีประโยชน์นะคะ ทุกส่วนเลย ก็เลยว่าเออ แล้วก็อยู่ได้นานด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ย ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้นะคะ อย่างน้อยสักสามปีค่อยรื้อแปลงมาปลูกใหม่อย่างเงี้ย แม่ไหมก็ชอบค่ะ อะไรที่มันปลูกแล้วอยู่ได้นานๆอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าแม่ไหมต้องทำอะไรด้วยตัวคนเดียวอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยต้องเล็งที่จะปลูกอะไรที่อยู่ได้นานๆนะคะ กุ้ยช่ายก็เป็นอีกพืชชนิดหนึ่งที่แม่ไหมเล็งไว้ว่าจะขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะคะ เพื่อจะได้ตัดใบขาย นี่นะคะ ปลูกถ้าปลูกใส่กระถางเนี่ยก็สามารถเป็นไม้ประดับได้เลยนะคะ เพราะว่าออกดอกดอกเขาจะสวยนะคะ แล้วก็อยู่อยู่แบบเนี้ยนานด้วยนะคะ จนใครๆเห็นเขาบอกว่าต้นดอกอะไรเนี่ยสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอแม่ไหมบอกว่าเป็นต้นกุ้ยช่ายก็ถอยเลยค่ะ เขานึกว่าดอกไม้นะคะ ดอกสวยค่ะนะคะ น่าปลูกนี่เห็นไหมคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ